เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยมีคนตื่นเต้นหนึ่งอัตราเว้ยเอ้ย
ตื่นเต้นเหมือนวันแรกที่ได้เจอหน้าลูกเลย
โอ
ถึงส้กลนครแล้วทุกคนแล้วก็ตอนนี้รอเวนิสมารับอยู่นะจ๊ะเวนิสจะมากับคุณปู่คุณย่า
ย
ก็ดีชุดนี้นะคะถ้าใครจำได้ชุดนี้
อ่ะขยับแล้วถอยหลังไปสิให้เขาดูชุดน่ะ
จะเป็นชุด ชุดนี้
อ่าโอเคโอเค
จะเป็นชุดที่มีนใส่วันที่เวนิสเกิดนะครับวันที่อุ้มเวนิสวันแรกนะครับผมแล้วตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้ใส่เลยวันนี้ก็เลยหยิบออกมาใส่อีกครั้งนะครับผม
เออ
ป้าอุ้มก่อนนะป้าอุ้มก่อน
คิวออกมาหรือเปล่า
ไม่ป้าก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเจอรถก่อนคนนั้นได้อุ้มก่อนนะ
ไม่ป้าเห็นแล้วป้าเห็นแล้ว
เฮ้ยได้รถมาแล้ว
มาแล้ว ลูกหมูลูกหมู
ไหนไหนเปิดดูสิเฮ้ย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 
ลูกหมูของพ่อ
เฮ้ย
จ้าเอ๋ โอ้
จำหน้าไม่ได้ <laughs> ลูกจำหน้าไม่ได้
พ่อนี้พ่อนี้พี่แดงมีแล้วพ่อสวัสดีครับ
เออจำหน้าไม่ได้
โอ้
เออใส่มึงดู
ยที่สุดเลย
เออ
หัวใจของพ่อ
ตกใจ <laughs> เปกหน้ากระด้างขึ้น
จำยายได้ไหมจำคุณยายได้ไหมคุณยายก็มาเนี่ยลูกอ๋อ
จำไม่ได้เลยดูหน้า
จำแม่ได้ไหมอ๋อ
อ่ะเอาไหนเขาลองอุ้มหน่อยสิ
จำได้
ตัวทำไมอุ่นๆแม่
เอ้าก็ยังว่ามันไข่
ไม่สบายเอ้า
เอา
แม่ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสกลนครหนาว
ชื่อฮอดเมื่อเช้า
อ้อนกันใหญ่เลยนะอ้อนกันใหญ่เลยนะโอ้ยดูสิ ไม่สนใจป๊าป๊าอีกแล้วโอ้ยตัวลุ่มๆนะทุกคนเหมือนจะไม่สบายเลยลูกหมู โอ้ยดูดิ
แก้มจนแม่แมวไว้นี่